นี่พ่อใหญ่ปอด
มาจากนาค
มาจากบ้านนาคำ เพิ่นเป็นคนดงคนป่า เอิ้นว่าคนดงคนป่าก็ได้เด้นี่พี่น้อง
ได้เบิดได้เบิด
น้องพรหมชาตินะครับ ที่ได้รับกองบุญนะครับจากเครือญาติจากเจ้าภาพนะครับ ขอกราบ
งานอุปสมบท
ให้เพิ่นส่งตัวแทนเนาะ
งานอุปสมบท
เพิ่นมาบ่ทันได้นะครับ มาบ่ทันนะครับ เวลาเฮาก็คือสิ
แบบอีสานบ้านเฮา
เรียนเชิญคุณพ่อนะครับ คุณพ่อขึ้นไป เปิดก่อนนะครับ เป็นผู้ปลงผมนาคนะครับ ให้กับ
โอ้ เพิ่นสิ
พ่อนาคนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็ได้เวลาพอดีนะครับเนาะ ทางท่านนายกก็อย่าพาเมือเด้อ ครับผมก็ขอเรียนเชิญนะครับ อยู่ต่อในช่วงนี้นะครับ ท่านนายกนะครับ ท่านปลัดนะครับ หลายๆ ท่านนะครับ แขกผู้มีเกียรติเฮาที่เดินทางมาร่วมนะครับ ซึ่งอยู่ใน องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าน้อยเฮานะครับ ก็ ดีใจนะครับ ดีใจแล้วดีใจอีกนะครับ สำหรับเจ้าภาพนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ซึ่งมื้อแลงนะครับ ที่ได้บ่ คือสิเป็น การแห่นาคนะครับ แห่นาคแล้วก็เข้าไปอุปสมบทนะครับ
แสดงว่าเขาเติมมาตั้ง
บ้านหนองกุงเฮานะครับ
เดี๋ยวไปตัดผม
ครับ สำหรับ
เห็นแล้วบ่เจ้าภาพเพิ่น
นะครับ ก็เป็น ที่สำคัญนะครับในชีวิตเฮานะครับ เพราะว่าเฮามีโอกาส ได้อุปสมบทนะครับ ได้รับ ความไว้วางใจนะครับ จากทางเจ้าภาพ ให้เป็นผู้อุปสมบท
ทำบุญนำจ้า ทำบุญนำ
ส่วนกุศล
จังซี่เด้อ
ทำบุญนำเด้อ ทำบุญนำเด้อ
สนองธรรมชาตินะครับ
ข่อยมืดอื้อคือ
ซึ่งเพิ่นก็ได้
ข่อยเลยว่า เอาแต่หัวกะทินี่ล่ะ
จ้า จ้า ทำบุญนำ
ปีใหม่นี้นะครับ ก็ถือว่า คุณพ่อสนองนะครับ ได้รับกองบุญรวดเร็ว
ที่นี่มันถาม
จากคุณแม่ยวดใจนะครับ พรหมชาติ
คันเห็นหน้าสิฮู้จักอยู่ แต่ว่าคันบ่เห็นหน้าบ่ฮู้จัก
นี่แหละครับ
ไปอยู่ที่คู่เราไปเฮาบ่ฮอดเพิ่น ปาลีก็ว่าอยู่
ครับ ก็คงจะทำพิธี
เอาแม่ออกกันนะว่าซั่นกับแม่ปานางนะมื้อนั้น บาดนี้ข่อยเพิ่นเฒ่าก็เพิ่นเนาะ
เพิ่นเห็นยายลีกับยายนางอยู่
เห็นคุยกันอยู่
อ๋อ จ้า จ้า
อันไปอยู่แต่ว่าฮอดแต่เฒ่าอันนี้
ในช่วงนี้นะครับ
ข่อยว่าข่อยเอาแต่หัวกะทิ เว้าหลอนๆ โลด
บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังนี่มันก็เล่าต่อให้อยู่
พี่แห้งหัวกะทินี่
พี่แห้งคัก
เออ ผู้นี้จัดการให้เลยนี่ บ่เป็นหยัง
สร้างได้บาดต้องเอาตั้งแต่หางฮอดหัว มันเสียใจเห็นไหมคันเว้าแบบนี้ ละ อยู่ไกลปานใดข่อยก็ไปอำลำ เอาเงี้ยนะเฒ่านี่ว่าโอ้ยบ่เห็น
ว่าจะเป็นงานเพิ่นไปโลดที่เฒ่าว่าซั่นบ่
ไปอยู่ก็ไปอยู่ เออบ่เป็นหยังดอก เฮายอม
ครับ ป๋าสมนะครับ ป๋าสมมาเด้อนะครับ
จ้า หลายๆ จักบ่หลายๆ
ท่าน
จักบ่ล่ะ
สบต. พรทิพย์นะครับ เรียนเชิญนะครับ
อันนั้นล่ะแฮงหัวใหญ่
ป๋าโอนะครับ
หัวใหญ่
ครับ ก็เป็นบุคคลที่มีความคุ้นเคย มีความสนิทสนมนะครับ กับผู้วายชนม์นะครับ ผู้เพิ่นได้รับกองบุญในมื้อนี้นะครับ
อยู่ดีสำบาย
เออ ใครอยู่บาหลี
ชื่ออีหลี
อาจารย์บาหลี
เรียนเชิญนะครับ คุณแม่หนูลอยนะครับ หนูลอย คำสาสินนะครับ กับทีมงานเรานะครับ
ไป ไปนำไปดาวเจ้านั่น พูดผู้บาหลีบ้านนาแพง
เอาไปเลยล่ะ ไปเลย
ผู้บาหลีบ้านนาแพง
ไปเลยลูก ไปเลย ใกล้แล้วบ่ นายกใกล้เกษียณแล้วบ่
จ้า ใกล้แล้วจ้า
ต่ออีก
จ้า
ผู้เจ้าบ่ได้ไปนำพวกย่าบ้านนาโพ
ไผเนาะ
ย่าแปรตาย เอาย่าเย็นตาย
บ่จะได้ผู้ใด
พวกพ่อใหญ่ค่อมไปอยู่
ต้องถามพ่อใหญ่
พ่อใหญ่ค่อมบ่ เออ พ่อใหญ่ค่อมไปอยู่มื้อคืน
ตายอยู่
ปากก็ทางใดอยู่ อยู่ปากซองตลอด อยู่ปากซอง
บ่ได้บอกแล้ว บ่จัก บ่มีผู้ใดบอก
เอานั่งเลยเด้อพ่อใหญ่
บ่มีผู้ใดบอก
ตัดแล้วบ่ ตัดไป
ตัดโลด ตัดโลด ตัดไม่งูก็ได้ กินเข้าไป
เนี่ยเลยอะ เพราะว่าพ่อไปปากซองแล้วมันบ่อยู่นำงัวบัดนี้ ลูกชายอยู่ อยู่มันเอาออกบ่ได้ผู้เดียวมัน
ประเพณีอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ประมาณนี้ พี่น้องมาโฮมมาตุ้มมาโฮมกัน มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง งานอุปสมบท
เดี๋ยวหมอจึงจะไปพร้อมกันทีเดียว เจ้าก็ไปพูดเลย อยากเฮ็ดแต่ท่าทางหยังคือบ่ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วโลดเนาะ
พ่อใหญ่ปอด นี่พ่อใหญ่ปอด พ่อใหญ่นี่อายุหลายแล้วเด้พี่น้องนี่
ว่าหลายดอก
เฒ่าแก่หมู่บ้านเฮาเด้นี่ มาจากบ้านใดก็พ่อใหญ่
มาจากนาคำ
มาจากบ้านนาคำ มาเอาบุญมาบวชลูกบวชหลานเนาะ
แม่น เอาบุญบวชลูกบวชหลาน
อันนี้บ้านเก่าเฮา ปีกายเฮาก็มาเที่ยวหนึ่งอะเนาะ
บ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเกิดเมืองนอนพ่อใหญ่ปอด สมัย 60 ปีคืนหลังเนาะ เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็ 70 กว่าแล้ว ตัดแล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก ก็แบบนี้ล่ะ เฮาก็สิจังซี่ล่ะ เดี๋ยวทีมเฮาเข้าไปก็สิประมาณนี้ ประเพณี บรรยากาศ ทางพุ้นก็สิเป็นหม่องทำบุญ ทำบุญพี่น้อง ลงบัญชี พอจะเฮาไปลงบัญชีทำบุญแล้วเพิ่นก็สิห่ออาหารการกินให้พี่น้อง ทำบุญก็ได้บุญเนาะ
มาเป็นทีมกัน เรียนมาเป็นทีมกัน ลูกหลานเขาเห็นได้ไหม ให้เขาจื่อไว้ได้ไหม
ไปพ่อใหญ่แสง เขาไปเข้าคิวไว้
เดี๋ยวมาเข้าคิวไว้ก็ได้
ไปเข้าคิวทั้งคน
ไปลูก ไปเข้าคิวไว้เฮา มาพ่อลุง
ไปพ่อใหญ่ปอดเข้าคิวไว้ พ่อใหญ่นี่เพิ่นบ่อยากถ่ายรูป เพิ่นเป็นคนดงคนป่า เอิ้นว่าคนดงคนป่าก็ได้เด้นี่พี่น้อง
ได้เบิด ได้เบิด
อยู่แต่ดงแต่ป่าบ่เข้าบ้านเข้าเมืองจ้า
เอิ้นได้เบิด
เออ ชื่อเพิ่นชื่อว่าปอดเด้อพี่น้อง ชื่อเล่นชื่อว่าปอด แต่ว่าชื่อเอาบุญชื่อว่าจั่งใด
บ่ฮู้
เบง อย่าทำทรงบ่รู้ ชื่อว่าเบง ชื่อเอาบุญชื่อว่าเบง ชื่อเล่นชื่อว่าปอดเด้อ
ไปฟ้าไปเฮ็ด
โอ้ ใจหายละ
ทีมงานเฮาไว้แน่
โอ้ พ่อใหญ่ยืนถ่ายรูปกันบ่พ่อใหญ่ เอาฝากนำจักหน่อย ครับ ถ่ายคลิป จับเลยก็ได้จ้ะ
ครับ นี่นะครับ พิธีปลงผมนาคนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สำหรับแขกผู้ที่มาร่วมงานนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้ปลงผมนาคนะครับ เรียนเชิญนะครับเด้อนะครับ สำหรับผู้ที่ปลงผมนาคแล้วนะครับ เรียนเชิญนะครับ รับประทานอาหารต่อ
เป็นน้องเป็นญาติกัน
นะครับ ต้องขออภัยนะครับ บางทีนะครับ ท่านอาจจะ
เอาบานกลับเด้อบัดเด้อ
ค่ะ สิกลับเด้อค่ะ
ผู้เจ้าไปเฮียนบักนั้น
ไปมาแล้ว